สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดี ยามแลงช่วงค่ำๆ พี่น้องจ๋า ตอนนี้ 4 โมงครึ่งแล้ว รถปั่นข้าวหังก็มาฮอด ตอนแรกว่าสิพากันเกี่ยวข้าว หลังจากที่ขนข้าวแล้ว บาดทีนี้ก็เลยสิปั่นข้าวเนาะ มื้อนี้รถมาแต่เว็นแน่ มื้อนั้นมาจน 6 โมงกว่า แต่ว่าก็ปั่นแป๊บเดียวเด้ อันนี้ข้าวบ่หลายคือมื้อก่อนเนาะ นี่ เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้องจ๋า อันนี้จะเป็นรอบสอง ว่าสิได้ข้าวจักสอบเนาะ รอบแรกนะได้ 58 สอบนะจ๊ะ เพราะว่าค่าปั่นรถปั่นเขาเจ้านะ 100 สอบต่อ 6 สอบ มื้อนั้นน่ะได้ 58 สอบ เขาเจ้าเอา 3 สอบเนาะ ก็สิมี 3 สอบกว่า แต่เขาเจ้าเอา 3 สอบ ข้าวก็สิแห้งแน่บ่แห้งแน่เนาะ เพราะว่าหื้อเบิด ทั้งตัวเก่าตัวใหม่ ทั้งเกี่ยวมื้อวานแน่ เดี๋ยวมาลุ้นพี่น้อง ว่ากองนี่สิได้ฮอด 50 อยู่บ่เนาะ เพราะมื้อก่อนน่ะได้ 58 สอบ รอบแรก แต่ว่าก็ขายเบิดแล้วพี่น้อง บ่ได้เอาข้าวขึ้นเล้าจักสอบ ตื่นเช้ามาให้รถซื้อข้าวเขามาเอาเลย นี่ รถหนึ่งเนี่ยยังอยู่ แต่ว่าเจ้าของนาก็บ่ได้ซอยหยังดอก มีแต่ดึงกระสอบลากกระสอบเนาะ เจ้าของรถเขาเจ้าก็ห้าหกคน อันนี้รถมันเครื่องใหญ่เด้ มันสิไวกว่าเนาะ เขาเจ้าสิเอากระสอบรองไว้เลยเนาะ บ่ได้ใส่ถัง คนรถเขาเจ้าคนงานกะหกคน แต่ว่ารอบนี้บ่ได้ปั่นเข้าคอกเฟืองเลยพี่น้อง มันสิเต็มแล้ว ก็สิปั่นลงหม่องเก่านี่แหละ เอาไว้กินเห็ดฟาง เดี๋ยวรอลุ้น สิฮอด 50 สอบอยู่บ่แห้ง ฮะ ลงหยังเขาว่าฮอด
60 ปลาย บ่ฮอด 50 ฮอด 60
บ่ฮอดดอก เต็มที่ก็ 50 มื้อนั้นแฮงหลายกว่านี้บ่แม่นบ่
อ้าว มื้อนี้เพิ่นข้าวเกี่ยว มื้อนั้นข้าวตัด
หลาย อันนั้นมื้อนั้นแฮงได้ 20 ปลาย อันนี้ได้แค่ 17
รอลุ้นว่าสิได้หลายปานใด
เดี๋ยวรอลุ้นท่านผู้ชม ว่าสิได้จักสอบรอบสอง รอบสองก็สิขายเบิดนี่ล่ะ บ่เอาไว้ดอก รอบแรกก็บ่ได้ไว้จักกระสอบเด้ สิเอาไว้รอบสุดท้าย นี่ นี่ กระสอบข้าวนะอิงเลย พิง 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 บ่หัก เขาพิงก็ซื้อ บ่ ลากมาพิงนี่เลย พิงห้าสอบเด้อ ห้าสอบ เริ่มแล้วท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าข้าวบ่งาม มันมีแต่เฟือง อันนี้ก็ทรงๆ มืดฝนอยู่เด้ ได้แล้วกระสอบหนึ่ง แป๊บเดียว แป๊บเดียวเต็มกระสอบ เลี้ยงห้าสอบ ได้สามสอบแล้วนะจ๊ะ ได้สี่สอบแล้ว ปีนี้คือสิบ่ได้ข้าวหลายคือปีที่แล้ว ข้าวบ่งาม ได้ห้าสอบแล้ว แป๊บเดียวเต็มกระสอบเด้ รถมันเครื่องใหญ่ มันเลยไว ถ้ารถเครื่องน้อยก็ใช้เวลาโดนอยู่ ที่มาปั่นข้าวลุงเลินน่ะรถเครื่องน้อย ได้หกกระสอบแล้ว เจ็ดกระสอบ ใกล้สิแล้วแล้วท่านผู้ชม ตอนนี้ได้ 60 สอบแล้วเนาะ เดี๋ยวรอลุ้นว่ามันสิฮอด 70 สอบบ่ ปกติคันข้าวงามนี่นาแถวนี่นะ ได้ 100 กว่าเนาะ แต่ว่าปีนี้มันบ่ได้ ข้าวมันบ่งาม กองฟาง สิแล้วก็บ่แล้ว รถแค้นข้าวอีกแล้ว ยัดเข้าหลาย เฟืองเต็มอะยะ ต้องได้ดึงออกอีกเด้ แค้นสองเทื่อแล้ว เริ่มค่ำแล้ว ได้ 61 สอบแล้วพี่น้องจ๋า แถวละ 10 หกแถว ได้ 61 สอบแล้ว หมดแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวรอลุ้นว่าสิได้จักกระสอบพี่น้อง แต่ที่แน่ๆ คือเกินคาดเนาะ ตั้งเป้าว่าคือสิบ่เกิน 50-60 สอบ สุดท้ายโจนว่าค่ำ หมด ปิดหีบ เดี๋ยวมาดูกันท่านผู้ชม ว่าจะได้กี่กระสอบเนาะ ปั่นข้าวรอบสอง รอบแรกได้ 58 สอบ มาดูกันท่านผู้ชม ได้จักสอบแหง ได้จักสอบ 85 บอกหวยบ่แม่ บ่ ฮะ สรุปได้ 85 สอบ อ้าว คือจะเอากองข้าวน้อยๆ หนึ่ง 85 สอบท่านผู้ชม นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแถวเนาะ อันนี้มันเศษ เจ็ดแถว แถวละเจ็ด บ่ แถวละเจ็ด
12 คูณให้เจ็ดแถว 84 85
85 สอบนะจ๊ะ อันนี้ก็เจ็ดพี่น้อง อันนี้คือเจ็ดสอบ เรียงแถวมานี่ก็คือเจ็ดสอบ อันนี้ก็คือเจ็ดสอบนะจ๊ะ
85 สอบทั้งที่ลาน ที่ลาน
นี่นี่ สรุปได้ 85 สอบนะจ๊ะ เกินคาด ข้อยละตั้งว่า คือสิบ่ฮอด 60
ตั้งใจ 60 ปลาย
เนาะ คืออยากกองข้าวบ่ได้ใหญ่ มื้อใดกองข้าวบักใหญ่มันคือได้ 58 แหม
ข้าวมันบ่งามออก
แต่เขาเจ้าก็เอาไปหลายสอบอยู่เด้พี่น้อง พอ 100 สอบต่อหกสอบเนาะ 50 สอบก็เอาไปสามสอบ
ไปขาย ไปขาย
จนว่ามืดพอดี นั่นแหละพี่น้องจ๋า มานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี เกินเป้าหมาย